สบายดีก็มาพบกับทรงชวิตาตชาแนลอีกแล้วเนาะวันนี้เขาไม่ได้พากันไม่ได้พามากินเนาะแต่ว่าเขาจะพามาจับสัตว์เลี้ยงของอีเม่เองเนะาะชิวไอชูวในโอกตู้แล้วก็มีคนในครอบครัวที่แบบย่านมันขนาดดีย๋ยวอีเม่จะจับสัตว์เลี้ยงของอีเม่ไปไปล่อยกันเนาะวันนี้เนะาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยมันอยู่ในชอกตู้นี่ สัตว์ของเฮาสัตว์เลี้ยงของเฮาสัตว์เลี้ยงของอีแม่มันอยู่ในซอกตู้มัก็สิฮงๆได้เนาะเพราะว่าอยู่หลังตู้ขอสิจับได้2มือแล เหนอยนี่เราจับมัได้แล้วนนนนลวันนี้เนาะจีวันนี้เนาะเงี้ยเราจับมัได้ละวันนี้เราก็จะเอามันไปไปล่อยเนาะเราจะเอาสัตว์เลี้ยงเราไปไปล่อยเข้าป,ป่าเนาะเห็นไหมเพราะว่าแบบว่าเมื่อคืนนะ แล้วมันจะแบบห้องลูกกระยานพ่อของอันลูกลูกกระยานเขาก็เลยจะมันไปป้อยเนาะฟังมันดําเลยมันก็เป็นตานะฮะจะไปปีนกินเสบอเนาะไปเอามันไปป้อยกันเลยเขาจะมาป้อยเอาแบบ อยู่แบบอ้าวไกลๆเหินได้ไหนึ่งเพราะว่าคันปล่อยแบบไกลขนานั่ะมันก็นจะกลับไปอยู่บนมองเก้ามาันเขาก็เลยมาปล่อยเป็นม้ใหญ่หลังบ้านน่องปลาพี่มาปล่อยเป็นม้ เข้ามาในป้าเลยไ,ไปไปแล้วไปแล้วมุนาเนาะจะให้แม่ให้คลิปอย่างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปไดเด้อปากกดไลค์กดติดตามให้ได้เด้เยมาลยบ๊ายบาย